พี่เตอยู่ครับเนี่ยพี่เตอยู่ พี่เตกำลังกินข้าวอยู่ครับนะรอแป๊บนึง ให้เรียกซาเล้งเวรแล้ว <laughs> โอ้ยมีคนบอกว่าเรียกที่รักได้หรือเปล่า อยากจะอาเจียนว่ะ
เดี๋ยวหนูเอาใกล้ตัว
ได้ข่าวว่าเล่นเก่งมากเลยเหรอ คนเขาล่ำลือกันเนี่ย
ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะครับผู้ใหญ่
โอ้เขาว่าอะไรซ้ายสามลูกขวาสองลูกไปนู่นนะวันนั้นอะ
มืออีกหนึ่งปะ
มือก็แฮนด์บอลสิจะบ้านี่แกไม่ได้ไปตีวอลเล่นะ
เอ้าหนูไม่รู้
เขาบอกว่า โอ้ยคนผมไม่ได้ฉาดอกแล้วผมบอกแล้ววันนั้น น้องบาสยิงห้าไอ้บ้าปอโต้ผมยิงหกวันนั้นน่ะทุกคนผมยังจำได้ นะปอโต้ผม double hat-trick ครับ
แปลว่าอะไร
เนเน่ไม่ช่วยกูเลย
ก็ไม่รู
เนเน่ถามว่า
้
double hat-trick แปลว่าอะไรนะ
double hat-trick
ก็แฮตทริกเนี่ยคือมันสามลูกใช่ไหมวันนี้มันยิงหกลูกไงใช่ป่ะคือแฮตทริกสองครั้งก็เป็น
อ๋อ อ๋อ
double
เออ get ละ
เออ กว่ามึงจะ get นะ บาสบอกให้กูมาฟังอะไรเนี่ย บาสเต้นเลยคนเขาบอก อยู่ดีจะไม่ให้เขาเต้นเนาะทุกคนก็ บาสนะไม่ใช่ไอ้อะไรนะ
ออกกัด
เออไม่ใช่กัด ขิงน้องไปอีกนะครับบาสก็จะมาอยู่นี่ บาสก็ต้องทำใจอยู่แล้วที่นี่มันก็แบบอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ต้อง ดีให้ได้สักแบบครึ่งหนึ่งของไอ้สามตัว300นะถึงจะมีโอกาสแบบมาชิงตัวจริงอ่ะ เออ
มัน PK ไม่ได้ทุกคนต้องให้บาสไปขึ้นไลฟ์แล้วก็เชิญ
บาสก็ไม่แพ้กัดนะโอ้แสดงว่ามีทีเด็ดนะครับนะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าทุกคนได้เห็นบังนุชนะทุกคนจะลืมบาสลืมกัดไปเลยนะถ้าเห็นบังนุชเต้นนะ เออ บาสรู้จักครบทุกคนยังอ่ะ หมายถึงว่ารุ่นโตๆอ่ะ
ก็ รู้จักแล้วครับ แต่ยัง
ถามจริงถามจริงว่ารู้จักที่สนามหรือ
จำไม่ค่อยได้
รู้จักที่สนามหรือรู้จักในตอตอ
บังพูดชื่อได้
รู้จัก บางคนก็รู้จักตอตอครับบางคนก็รู้จักที่สนามครับ
โอ้
รู้จักนี่ปะ
อยากได้ไก่แล้วอุ้ย รู้จักผีจูออนไหมอ่ะ
อย่างเมื่อกี้ไปส่องอยู่เมื่อกี้ไปส่องอยู่
จริงเหรอ
เขาไปสอบแล้วบล็อกแล้วใช่ไหม
อืมอีซีภูริอีกแล้ว
บล็อก <laughs> ทำไม
บางหนูมีอะไรจะเล่า ก็วันนั้นมันไลฟ์ PK ไอซีภูริมัน PK กันอยู่หนูกดเข้าไปดูช่องภูริเพราะหนูอะไม่มีช่องมัน
เดี๋ยวก่อน ทุกคนฟังเน่ๆก่อนผมไม่ไหวฟัง
เพราะว่าหนูไม่มีช่องมันใช่ป่ะหนูอะก็เลยจะไปกดติดตามมันพอกดเข้าไปมันขึ้นแล้วหนูกดเข้าไปดูโปรไฟล์มันมันขึ้นว่าไม่พบบัญชี
อืม อืม
มันบล็อกหนูแล้ววันนั้นอ่ะหนูไปปัด
พัฒนาของครับ
โอมิแล้วเจอไอภูริ แล้วหนูถามว่าไอ้ภูริมึงบล็อกกูทำไมบังรู้ไหมเหตุผลฟังไม่ขึ้นมันบอกว่าไม่รู้ก็กูปัดเจอคลิปมึงใน TikTok แล้วกูก็บล็อกเลย แค่เจอคลิปหนูแล้วก็บล็อกเลย
มันรับไม่ได้มันแค่แบบคือคนก็มีเซนส์ไงเห็นนิดเดียวก็รู้แล้วว่า ไม่ไหวเว้ยดูไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
บาสได้ตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่แพร่ครับผู้ใหญ่
เรียนอยู่ที่แพร่เลยครับ
อีภูริบ้า
ใช่ครับ
เราเนี่ยก็คือมานี่ตอนปิดเทอมเหรอหรือว่าไง
ครับก็สอบเสร็จก็ผมก็ทำเรื่องย้ายไปเลยครับ
โอเค
คืออยู่มออะไรถ้ามานี่จะอยู่มออะไร
ม.6
ว้าย
เบอร์เก็ตเนี่ย
อยู่ฮะอยู่ทับสองหรือเปล่า
ถ้าวันมาสมัครอะบอกเขาไปเลยนะว่า อาจารย์ครับผมอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทับสองบอกเขาไปอย่างนี้
ไม่อยู่ทับสองนี่
แต่หลายคนก็ถามว่าเนี่ยมีแฟนหรือยัง มีแฟน
มี
ถามใครอะถามผมเหรอ
กี่คนก็ถาม คน
โอ้โห คำถามน่ากลัวมากครับ
นี่แฟนจะนาวมาแยะหยุดค่ะบอก
เขาถามว่าบาสมีแฟนกี่คน
อะไรนะครับ
เขาถามว่าบาสมีแฟนกี่คน
มีคนเดียวครับ
อ๋อมีคนเดียว
แล้วเขาระบาด
พี่ใหญ่ให้ลงสายได้อ่ะ
สายได้กดข้างหลังเลย มันก็สายอยู่ล่ะ
เน่เน่ไม่คิดถึงพี่บ่าว เหนื่อยจะคิดถึงละคิดถึงจนไม่รู้จะคิดถึงยังไงละนี่ทำดีๆ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เจ้าบาส
วัดไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
ที่แพร่ไงโค้ชแทน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นโค้ชผู้รักษาประตู
นี่ใครอ่ะ
อันนี้ สมหน้าคนไหว
ไอ้บางนานไม่ใช่
โอ้ย
บางนด
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เจอได้จะตายนะ
อยากได้ไก่
โอ้ กินไม่เล่นเวทมา โอ้ยเวทมา
ยักษ์ได้ไก่อีกแล้วเหรอ บอกว่ายักษ์ได้ไก่
ก็นั่นแหละให้ปลุกพวกเด็กหอมาเรียนขันซะ เมียจะตื่นไปเรียนกัน
เมื่อกี้บางไลฟ์อยู่แล้วก็บอกว่า บาสจะท้า PK
โยได้นะเออตัดเพลงไม่เป็นไงวะ
อะไร
ทีนี้บางก็ทำไม่เป็นไง
ใช่ครับ
ลืมเอามา
กูเด็กก็เจ็บ
ต้องทำยังไงนะถึงจะ PK กับน้องได้
บัสจะ PK ไหมบัสไปขึ้นไลฟ์บัสไปขึ้นไลฟ์ช่องบัสแล้วก็คอมา
ได้ได้ไม่แต่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้ต่อกลับ
โอเคเดี๋ยวพอ
ก็เลยเชิญไม่ได้ตอนแรก
ผู้ใหญ่ไม่ฟอน้องกลับหรอ
เออ เดี๋ยว
จำเป็นด้วยเหรอ
ว้าย
<laughs>
โอเคฟอแล้ว
เอาแล้วยังไม่ได้เข้าขี่กันแล้ว
นี่ไม่ได้
บัสโดนแล้ว
โอ้ยตอนนี้เองแค่โดนขิงนะแต่บางโดนถล่มเลยนะ FC ถล่มกูตรงเนี้ย ยักษ์ได้ไก่อีกแล้วครับนะรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
จับไก่ยักษ์ทำ KFC
พี่เนมึงกินไปเข่าตรงเดียวตั้ง
แทะไปขาจนกว่าจะเข้า
นี่งั้นเดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์ก่อนนะ
โอเคโอเคแล้วก็ ชวนมา
ได้ครับ
วันนี้เราไม่กลัวหรอกบอกเลยเพราะว่า
ทุกคนอย่าเพิ่งออกไปดูช่องไอ้บาสดูผู้ใหญ่ก่อน
ไม่ใช่เรามีทั้งไอ้บีมมีทั้งไอ้นุช
ดูในเน่ดีกว่า
นะ
ดูในเน่อะ
ดูมันได้ไร
มีทั้งเจ้านุชเจ้าบีมเจ้าซี
อุ้ย ผู้ใหญ่เขาบอกไก่ตัวละ40,000
เจ้าที่นั่นเขาก็คุ้มดี
นี่วันนี้ผมขึ้นไลน์นะเขาบอก
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ราคาครับทุกคนนะมันอยู่ที่ ฝีมือไก่
วันนี้ผมขึ้นไลน์นะเขาบอกว่า
มันเชิญอะไรยัง
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่
มันเชิญไม่ได้
โอ้เนื้อผู้ใหญ่
เมื่อเช้าผมตื่นมายิ่งหนักเลยที่ว่ากู้ภัยอะไรอ่ะ
เออ
ที่เขาบอกว่าเหมือนผมที่โทรเขาถ่าย
เออ โหเน่บางเฟรมหมดเลยอ่ะ
ไก่ดีเลยไก่ดีเลยนะบอกกับยักษ์ว่าเดี๋ยวเจอกับผมได้
นี่ข้าวยัง
ฮะ
นี่ข้าวยัง
กินแล้ว
นี่ต้องทำเสียงให้ใหญ่ดิ
ผู้ใหญ่หล่อกว่าไงหล่อกว่า
นี่
ฮะนี่เสียงหนูก็ใหญ่แล้ว
เน่ๆนะ
ทำเสียงว่าสวัสดีครับทำเสียงสวัสดีครับ
ไม่เอา
ไก่ไปโดนตีมาอย่าไปพูด
รู้จักกินเนี่ย
คือไก่ตีเหรอหรือไก่
ไก่ตีไก่ตี
แล้วไปตีอ๋อก็มันมีสองตัวก็ตีกันเองไง
ซื้อไป90 บาท
ยักษ์ได้ไก่ตัวละ40,000เดี๋ยวผมจะตีให้เหลือตัวละ300เลยครับทุกคน ได้ก็บอกยักษ์ได้ไก่ตัวละ40,000
ใช่เหรอ
เดี๋ยวบอกยักษ์ว่า
นั่นมันเขาอยู่ไหนกันน่ะ
น่าจะสุราษฎร์หรืออะไร
อันเนี้ยมันเชิญไม่ได้กลุ่มผู้ชมไม่ตรงกัน บังไปเปิดอะไรไปปะ
ไม่ได้เปิดหรอกนี่เปิดอะไรเราเชิญมันปะล่ะมันเชิญเรา
ขอดูหน่อย ไม่ใช่ถ้าแป๊บนึงนะถ้าผู้ใหญ่เปิดอันนี้ไว้มันจะ ผู้ใหญ่ได้เปิดจำกัดผู้ชมไหมปะ
ไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นเลย
งั้นแสดงว่าต้องให้บาสต้องให้ทุกคนบอกบาสไปบอกอุ้ยไง อ้าวอีสัตว์ตะกี้ยังเชิญได้อยู่เลย ทุกคนมันเชิญไม่ได้แสดงว่าไอ้บาสมันเปิดไอ้นี่ใช่ปะจำกัดกลุ่มผู้ชมอ่ะใช่ปะ เพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ได้เปิดแสดงว่าไอ้บาสเปิดกลุ่มผู้ชมมันเลยไม่ตรงกันไง
ยักษ์ได้ไก่ที่สุราษฎร์ครับทราบแล้วครับทราบแล้วครับ